เชิญครับ
คืออยากจะเรียนถามคุณหมอว่านะครับ การช่วยเหลือตัวเองทุกวันเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อตัวเองหรือไม่ แล้วถ้าเกิดเส้นสองสลึงขาดอ่ะจะเป็นอันตรายต่อเราไหมครับ
เพราะฉะนั้นการที่ช่วยตัวเองของผู้ชายนั้นจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับหนึ่ง มีฮอร์โมนดีหรือไม่ดี สองมีฮอร์โมนดีแล้วมีโอกาสปฏิบัติการหรือเปล่าถ้าเราฮอร์โมนดีแล้วเราไปเรียนร.ด.ออกกำลังกายอย่างดีนะครับเพื่อจะเตรียมช่วยเหลือชาติเป็นทหารรั้วของชาติเนี่ยเราก็ไม่ค่อยช่วยตัวเองหรอกเพราะว่าฮอร์โมนมันออกไปในการออกกำลังกายแล้วจริงไหมครับแต่ถ้าเกิดฮอร์โมนมันเหลือจากการไปใช้ออกกำลังกายพวกนี้มันมีอะไรมาเล้าอารมณ์เราก็อยากจะทำเรื่องพวกนั้น ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงไหนปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามีคนบอกว่าถ้าทำเรื่องพวกนี้มากๆจะบ้าจะโง่จะเหี่ยวจะเฉาจะหมดสมรรถภาพจริงไหมครับ ความเป็นจริงก็คือเวลาน้องๆช่วยตัวเองเนี่ยน้องๆจะใช้สมองซีกซ้าย หรือซีกขวา ซีกขวาถูกไหมครับซีกซ้ายเป็นสมองของหลักการวิชาการสมองซีกขวาเป็นสมองจินตนาการถูกไหมครับ งั้นสมองซีกขวาเป็นสมองที่ชำนาญไม่ชำนาญผู้ชาย ไม่ค่อยชำนาญถูกไหมครับงั้นเมื่อเราฝึกฝนสมองซีกขวาบ่อยๆโดยการช่วยตัวเองสมองซีกซ้ายมันจะโง่ลงไหม มันก็ต้องโง่ลงเป็นธรรมดานิดหน่อยเนาะแต่นั่นก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือถ้าเกิดเรามัวแต่คิดเรื่องนี้เราก็ไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่นจริงไหมครับ นะครับร่างกายเราก็จะทรุดโทรมลงไป นะครับแต่ถ้าเกิดเราทำพอประมาณอันนั้นก็ไม่เป็นโทษแต่ช่วยตัวเองทุกวันผมว่ามันน่าจะมีเรื่องอื่นทำได้ดีกว่าไหม ครับขอบคุณครับที่พยักหน้านั่นเป็นคำถามทางวิชาการครับผมเข้าใจ